ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน น้ำปลาร้านัวสี่ภาค
สงครามความอร่อยกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชม และวันนี้นะคะ สงครามแห่งการแก้มือแก้แค้นกันด้วยรสชาติของเมนูบ้านๆและสถานที่ที่เรามาตามหาบรรดานักรบด้านอาหารก็คือ ตลาดสดเทศบาลตำบลปากน้ำปราณและผู้ที่จะมาควบคุมสงครามความอร่อยในครั้งนี้ได้แก่ นักแสดงหล่อหุ่นดีหล่อเท่เป็นมากๆ คุณอาอาณัตพลสิริชุมแสงค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับอาอนัตพลสิริชุมแสนครับกับรายการนะครับสงครามความอร่อย โอ้โหทุกคนบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับเป็นการแก้มือของเหล่าบรรดาแม่ครัว ของป่าน้ำปราณนะครับ เด็ดจริงๆ ทั้งสองคนทั้งสองคู่เด็ดจริงๆนะครับผมส่วนวันนี้เขาจะเอาอะไรมาแข่งกันนั้นนะฮะ ชมเลยฮะ
และทีมพริกแกงก็ได้ส่งพี่ปานกับน้องเหลืองมาสู้ศึกสงครามด้วยความอร่อยกับทีมเครื่องเทศค่ะ
ต่อกันที่ผู้เข้าแข่งขันจากทีมเครื่องเทศก็ให้พี่อ้อยและพี่อัชรา ครั้งที่แล้วพลาดท่าปราชัยไปแบบหวุดหวิดจริงๆนะคะ ครั้งนี้สู้ๆนะคะคุณพี่ เริ่มกันที่ทีมพริกแกงค่ะเร่งฝีเท้าก้าวฝีมือ และผลแห่งการคว้าชัยชนะมาในครั้งที่แล้ว ก็ค่อนข้างจะกดดัน ดูสิว่าจะซื้อวัตถุดิบอะไรกันบ้างนั้นคอยติดตามชมนะคะ
เดี๋ยวพี่จะไปซื้อกุ้ง ทำเครื่องผัดชา
เมนูนี้ใช้อะไรครับผม
เอ่อใช้เครื่องผัดชาใช้กุ้งกับปลาหมึกค่ะ
วิธีการเลือกกุ้งเลือกไงครับผม
เลือกตัวสดสดใสๆตัวแข็ง
ใช้เยอะไหมครับผม
ๆใช้ประมาณกิโลนึงอะค่ะ
แล้วต่อไปจะไปซื้ออะไรครับผม
ซื้อผักค่ะ
ต่อกันที่ทีมเครื่องเทศนะคะ เดินตามหาวัตถุดิบที่ตั้งใจเพื่อลบรอยแค้นแห่งความพ่ายแพ้ให้จงได้ แล้ววันนี้จะซื้ออะไรกันบ้างทำเมนูอะไรกันบ้างต้องติดตามค่ะ
ใช้ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าค่ะ สองสามเม็ดพอ อ่ะแดงก็ได้เอาแดงมาก็ได้พอพอ
ได้แล้วจ้า แล้วไปซื้ออะไรต่อครับผม
ซื้อหมูค่ะ
ซื้อกระชายยี่สิบบาทค่ะ เม็ดแล้วก็เม็ดพริกไทยอ่อน ยี่สิบใบมะกรูดสิบบาทค่ะ เอ่อเครื่องผัดชา มีกระชายค่ะ เม็ดพริกไทยอ่อน แล้วก็ใบมะกรูด
ได้ของครบยังครับผม
ครบแล้วค่ะ ไม่ใส่ถุงค่ะ
ได้ของครบยังครับผม
ได้ครบแล้วค่ะ ไปทำเมนูกันค่ะ
มาซื้อหมู
ครับเอาไปทำเมนูอะไรนะครับผม
พะแนงหมูค่ะ ใช้หมู สันคอเป็นหมูที่มีมันปน เนื้อหมูจะนุ่มอร่อย
เลือกเลยครับ
ขอถุงด้วยค่ะ อ๋อใส่ถุงก่อนตัดหน่อยใส่ถุงครึ่งกิโลค่ะ
พี่อ้อยได้ของครบแล้วใช่ไหมครับผม
ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูพะแนงหมูอร่อยๆกันค่ะ
และการแข่งขันในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากกรรมการเทศบาลตำบลปากน้ำปราณร่วมการตัดสินในครั้งนี้
มาเป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมครับเด็ดไหมฮะทั้งสองทีมนี่ดูโอ้โหไม่ยอมแพ้ซึ่งกันและกันเลยนะครับผม ส่วนจะเป็นเมนูอะไรนั้นทั้งสองทีมจะเอาเมนูอะไรมาฟาดฟันกันนั้น ติดตามได้ในช่วงหน้าตอนนี้ขอพักเบรกก่อนโอเค
ถ้าส่วนอื่นก็จะเหนียวจะแข็ง
ถ้าเป็นหมูหมูส่วนส่วนอื่นจะเหนียวค่ะ
กว่านี้หน่อย อ๋อ
มันจะไม่นุ่ม อันนี้มันมีมันปน
ครับผมครับผม
มันจะอร่อยประกันค่ะการทำพะแนงค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War War
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่สงครามความอร่อยนะครับระหว่างทีมพริกแกงกับทีมเครื่องเทศนี่นะครับท่านผู้ชมครับวีคที่แล้วนะครับผมพริกแกงนำไปก่อนนะพริกแกงนำไปก่อนแต่ว่าเครื่องเทศบอกเครื่องเทศไม่ยอม วันนี้เขาต้องมาแก้มือให้ได้นะครับโอเคยังไงขอให้สองทีมเต็มที่นะครับผม
ทีมเครื่องเทศได้ส่งเมนูเป็นพะแนงหมูค่ะ ถึงจะไม่ใช่อาหารทะเล แต่ความเข้มข้นและความกลมกล่อมก็อัดแน่นมากเลยนะคะ และเมนูที่ทีมพริกแกงนำมาสร้างความลำบากใจให้กับคณะกรรมการได้แก่ ผัดฉ่าทะเลอันหนาแน่นแน่นหนาและก็แซ่บซีดไปด้วยวัตถุดิบจากทะเลสดๆ
เรามาสัมภาษณ์พี่แกงกันก่อนดีกว่านะครับผมอ่าโอเคสำหรับวันนี้เมนูผัดฉ่าทะเลเนี่ยคิดว่าเราจะมาย้ำแค้นเขาได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้แน่นอน
ค่ะ
หนักแน่นด้วยด้วยน้ำเสียงอยู่แล้วนะครับผมอันนี้คือผัดฉ่านี่เราเราเราเน้นอะไรบ้างครับผม
เราใช้ของสดอะค่ะ หมึก
อืมฮึ
ปลาหมึกกับกุ้ง
หมึกกุ้งต้องสดแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ของปากน้ำ
ผัดหมึกก่อนกุ้งก่อนถูกไหมฮะอันนี้ลงทีหลัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเด็ดจริงๆแน่นอน
ค่ะ
แค่ฟังดูก็แค่แค่ดมดูก็หอมแล้วนะครับสู้ๆนะครับพี่
ค่ะ
ขอให้ย้ำแค้นได้สำเร็จนะครับผมมาถึงทีมเครื่องเทศบ้างนี่โหลงแล้วหมูลงแล้วนะฮะอันนี้ขั้นตอนของการทำอะไรฮะ
ผัดเครื่องแกงให้สุกก่อน แล้วก็เอาหมูลงไปผัดกับเครื่องแกง
อ่ะฮะ ให้มันเข้ากัน
ให้สุกให้เข้ากัน
อ๋อ
ค่ะ ต้องใช้สันคอหมูที่ว่ามีมันปนเนื้อจะนุ่ม
อ๋อต้องใช้ส่วนสันคอ
ใช่ค่ะ ต้องใช้ส่วนสันคอ
อ๋ออันนี้ก็คืออ่าฮะอ่าฮะอม
มันจะมีมันเล็กน้อย หมูจะนุ่มไม่เหนียว
อืม อืมฮึอืมฮึ
ค่ะ
ถ้าส่วนอื่นก็จะเหนียวจะแข็งกว่านี้หน่อย
ถ้าเป็นหมูหมูส่วนส่วนอื่นจะเหนียวค่ะ
อ๋อ
มันจะไม่นุ่ม อันนี้มันมีมันปน
ครับผมครับผม
มันจะอร่อยต่อกันค่ะ การทำพะแนงค่ะ พะแนงจริง ๆ แล้วต้องเคี่ยวค้างคืนแล้วเช้าเรามาใส่ใบมะกรูดใส่พริกแล้วตอนเช้าอุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วจะอร่อยมาก
อืม ครับ อืมแต่อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ทำทำสดๆเลยค่ะ
เราทำเลยสดๆแต่ไม่เป็นไรแต่ก็เต็มที่เหมือนเดิม
ค่ะ
อ่าโอเคสุดฝีมือนะครับผม
ที่เหมือนเดิมค่ะ
สู้ๆครับขอให้แก้มือสำเร็จ
แก้มือสำเร็จค่ะ
นะแก้มือสำเร็จโอเคครับผมแล้วเราจะมาสอบถามคณะกรรมการดีกว่าว่านะครับระหว่างพะแนงหมูกับผัดฉ่าทะเลเนี่ยจะมีเกณฑ์การตัดสินยังไงฮะ
ครับก็อ่าดูความอร่อยแล้วก็เอ่อความสะอาดแล้วก็ความสดความของอาหารนะครับ
ครับผม อ่า ครับผม
อ่าถ้าอ่าทีมไหนที่ว่าอ่ารสชาติเข้มข้นอร่อยก็เป็นผู้ชนะไปครับ
ครับ ปกติจะเป็นอาหารทะเลอ่าคราวนี้มีหมูหมูโผล่มาที่นี่หมูที่นี่มีพิเศษยังไงบ้างบ้างไหมฮะ
ครับของเราก็อ่าหมูสดตลอดนะครับเพราะว่าตลาดของเรานี่ก็ได้รับอ่าอนามัยอ่าถูกต้องอนามัยถูกต้องนะครับ
อ่า อ่าได้มาตรฐานอยู่แล้ว
ได้มาตรฐานอยู่แล้วครับ
นะครับผมโอเคครับเราจะมีเกณฑ์การตัดสินยังไงฮะ
อ่ามันแบ่งแยกประเภทหมูกับทะเลใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ต้องดูความเข้มข้น
อืม
ค่ะว่ารสชาติจะจัดจ้านขนาดไหนอะค่ะ
ยังไงก็
ก็อยู่ที่เครื่องเทศพริกแกงด้วยอะค่ะความจัดจ้านของพริกแกงด้วย
อ่า ครับผมโอเคงั้นรอชิมนะครับ
ค่ะ
และเมนูของทั้งสองทีมนะคะทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทีมไหนจะคว้าชัยไปได้ก็อยู่ที่คณะกรรมการของเราแล้วละค่ะ
ครับผมและทั้งสองเมนูก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปท่านคณะกรรมการต้องชิมแล้วฮะเรียนเชิญครับ
รสชาติรสมือของ
ท่านปลัดครับ เป็นยังไงครับพะแนงหมูฮะ
ครับรสชาติดีครับ
ครับผม
ครับ
เข้าเนื้อไหมฮะ
เข้าเนื้อครับ
เห็นเขาบอกว่านะคือถ้าเกิด เคี่ยวไว้ทั้งคืนค้างคืนจะดีกว่านี้แต่นี่เขาก็ทำดีที่สุดแล้ว
ครับ ครับอร่อยมากครับ
อร่อยมากนะฮะ
ครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับและแล้วนะครับท่านคณะกรรมการก็ได้ชิมทั้งสองเมนูแสนอร่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะแก้มือได้หรือเปล่านะฮะ เชิญตัดสินครับ ผู้ชนะได้แก่ทีมเครื่องเทศแก้มือได้เป็นที่เรียบร้อยครับผม
และผู้ชนะของเราก็คือ ทีมเครื่องเทศค่ะแหมใช้ความสามารถในการเอาชนะไปได้จริงๆนะคะ แก้มือได้สำเร็จปรบมือให้เลยรัวๆ
อ่าเพราะว่า วัตถุดิบเครื่องเทศ อ่าจัดรสชาติจัดจ้านค่ะเข้มข้น แล้วก็ของที่ใช้ทำอะค่ะหมึกกับกุ้งนี่เนื้อจะเด้งฟูมากค่ะสดใหม่มากค่ะ
อ๋อ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบกินพะแนงอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยถูกปากนิดหนึ่งอะค่ะ แล้วก็กะทิด้วยอะไรด้วย วัตถุดิบของเขาเข้มข้นดีอะค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับและแล้วสงครามการแก้มือระหว่างเครื่องเทศกับพริกแกงนั้นเครื่องเทศก็ทำได้สำเร็จครับผมสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับคือว่าการแข่งขันนี่เป็นแค่สีสันนะครับผมจุดประสงค์หลักของเราก็คือเราจะชูวัตถุดิบหลักของท้องถิ่นนะครับผมและวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเทศบาลตำบลปากน้ำปราณนะครับบ้านพักโชคอารีปากน้ำปราณนะครับโรงแรมปัตตาเวียปราณบุรีครับโรงแรมปาล์มบีชปราณบุรีครับครับผมและวันนี้ก็หมดหน้าที่ของผมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและวีคหน้านะครับสงครามความอร่อยจะไปประกาศสงครามที่ไหนอีกต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สงครามความอร่อย Delish War War.